คันนี้นะคะก็จะเป็นดีเซลนะคะคูโบต้า K850L นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล8แรงครึ่งนะคะ ตัวนี้ เข้ามาใหม่นะคะ สตาร์ท3ระบบนะคะ ก็คือระบบที่1ก็จะเป็นควง แล้วก็กดสตาร์ทแล้วก็สตาร์ทด้วยแบตเตอรี่นะคะ สตาร์ทไฟฟ้าแบตใหม่นะคะ เรายังไม่ได้ใส่ให้นะคะ คันนี้ก็ เราก็จะเปลี่ยนแบตใหม่ให้นะคะ แล้วก็แถมยางใหม่ให้1คู่นะคะ เพราะว่ายางเดิมจากญี่ปุ่นมันก็จะเป็นแตกลายงานะคะ เราก็เลยแถมไปให้ใหม่1คู่นะคะ คันนี้ก็เช็คระบบให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้าไปก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ระบบเกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็น6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะคะ มีเกียร์พรวนช้าเร็วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์2นะคะ ก็มี6เกียร์นะคะ แล้วก็ ไล่เกียร์ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ท้ายๆมันจะเหมาะกับการลากสาลี่มากกว่านะคะ หรือว่าพ่วงใส่หัวหมูไถค่ะ สนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 082-629-1641 นะคะ หรือว่าแอดไลน์เปิดกล้องมาดูรถได้เลยค่ะ ล้อค้ำหลังเราก็สามารถปรับระดับการพรวนได้เลยนะคะ ร้านจะอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีนะคะ ควรล่องอ้อยล่องมันได้นะคะ ความกว้างโรตารี่อยู่ที่ 70 เซนนะคะ ล้อก็สามารถปรับกว้างแคบได้นะคะ คันนี้ก็สามารถถอดโรตารี่นะคะ ลากสาลี่ได้นะคะ ใส่หัวหมูไถนะคะ ข้างหน้าสามารถแปลงเป็นหัวตัดหญ้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะดัดแปลงเลยค่ะ ใส่หัวหมูแหวกร่องก็ได้นะคะ ทางร้านก็มีขายนะคะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทนะคะ แบบที่เราบอกนะคะ แล้วก็กรองตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้แล้วค่ะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ